นี่คนนี้นี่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 
ทุบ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 อย่าอย่าคำคำ
เฮ้ยมันไปอยู่ในสวนด้วยนะมาวะ
คำคำคำไหนคำนี้คำหมอนคำหมอนแมสคำหมอนเกลือ
ยาวโอ้ เดี๋ยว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 
ฮัลโหล เฮ้ย you
นี่เดี๋ยวหาในนี้ก่อน
you เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใคร ไม่ใช่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกแล้วก็น้องๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
กอริลล่า
กอริลลา
เดี๋ยว นี่น้ำเหรอเนี่ย
ชื่อเกมแปลกๆนะพี่เอก
เออ
เฮ้ยเพื่อนเราเข้ามาเล่นแล้วว่ะ
ใช่เรา
เราต้องหากุญแจ
หากุญแจใช่ไหม
ใช่เราต้องหากุญแจให้เจอเพื่อเปิดประตูออกไปดูเหมือนว่ากอริลลาเนี่ยมันจะอาละวาดนะพี่เอก
งั้นพี่เอกขึ้นไปหาในบ้านก่อนดีกว่ามันน่าจะแบบวางทิ้งทิ้งไว้เอ้ยอันนี้ป่ะ
มาแล้วกอริลลามาแล้วโอ้โหมาไวมาก
เฮ้ยออกแล้วเหรอ ลิงมาลิงมาลิงมา
พี่ฝนยังไม่เจอกุญแจเลยอะ
พี่เอกก็ไม่เจอพี่เอกขึ้นชั้นบนดีกว่าเพื่อนอยู่ชั้นล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านหลังนี้ดีกว่าเฮ้ยคุยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหติดลบโอ้โหลบสามห้าเจอกอริลลาทุบหลังเมื่อกี้ดังอึก
เจอไหม
โดนเข้าไปเต็มๆ
แล้วทำไงอะเจอกุญแจเนี่ย
หยิบเลย
พี่เอกยังไม่เจอกุญแจดิเจอแต่แบบ
เดี๋ยวพี่ฝนตามหากุญแจในห้องนี้ก่อน มันน่าจะมีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยในนี้ไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีใครเจอกุญแจเลยเหรอพี่พี่เอกเจอแบบ
ยังไม่เจอเลยเหรอ
มีโมเดลตัวแดงๆอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โดนอีกแล้วอ่ะ นี่ถ้าโดนอีกทีนี้นี่คือบ้องเท่งแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไมตามเดี๋ยวพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนหน้าตามอ่ะ
ดูดูดูดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน เฮ้ยยังหากอริลลายังหากุญแจไม่เจอ มีใครเจอกุญแจแล้วบ้างอ่ะ
พี่เอกก็ไม่เจอกุญแจ
ยังวิ่งหากุญแจไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยฝั่งนั้นมันเป็นปฐมพยาบาลอ่ะ
ห้องนี้ไม่มีเฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
เจอแล้วเหรอสี่แล้ว
เอ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วเหลืออีกหนึ่งดอก
อีกหนึ่งดอก แค่เดินชนเฉยๆเองง่ายมากเลย
ใช่อีกหนึ่งดอก ใช่แค่เดินชนเฉยๆ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเขียวๆ พี่เอกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกว่าจะอ้อมลงไปเฮ้ยเดี๋ยวข้างในมีไหมอ่ะ
ไม่เจออ่ะ
ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นเนาะมันจะอยู่แบบในถังขยะปะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่มีเดี๋ยวพี่เอกวิ่งรอบๆถังขยะ
มันน่าจะตกอยู่ตรงพื้นนะพี่เอก ใช่ไหมเอ้ยพี่ฝนเจอแล้ว
เรียบร้อย ไหนอ่ะ
นี่ไงครบเย
อ้าวครบ่แล้วเหรอ
ประตูออกแล้วประตูออกแล้วเร็วๆ
ประตูอยู่ไหนอะ
ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้
ประตูอยู่ทางทางไหนเอ้ย
อยู่ไหนประตูอยู่ไหนนี่ไง
เอ้ย เอ้ยมีคนวิ่งตามเรา
เร็วเร็วเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยประตูอยู่นี่ไง
อ้าวมันมีสองทางเหรอ
ฮึบ ไปแล้วนะ เย
โอ้มีสองทางพี่เอกวิ่งตามน้ำมานี่น้ำไปใส่ชุดอะไรเบอร์สิบสี่
้ ไหน น้ำใส่ชุดอะไรมา
นะ
เฮ้ในที่สุดเราก็ออกมาได้สุดยอดเฮ้ยเหลือเวลาเยอะเหมือนกันนะพี่เอกดูดิ
เอ เราไปกันใหม่ไหม
ใช่ต้องไปกันใหม่นี่ผู้ชนะ เยี่ยมเยี่ยมโอเค เฮ้ยตรงนี้แบบมีเพื่อนเราเยอะมากเลย
เออมากันเต็มเลยแล้วนี่คนนี้ใคร
โอ้โห ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หัวสีน้ำเงินนี่ เดี๋ยว พี่เอกอะไรกันเนี่ยตัวข้างหลังนี่คือใครฮะ
มาแล้ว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 
มา โอ้
มาแล้วหุ้ยเรามาด่านใหม่ด้วยอะพี่เอก
โห
เฮ้ยเราต้องหากุญแจอีกแล้วเขาให้เวลาแค่สามนาทีเองนะ
ใช่ขอให้สามนาทีเอง
เอ้ยเราเราเราต้องเข้าไปในบ้านอะไปดูในบ้าน
<laughs> ขอให้สามนาทีเอง
เอาพี่เอกเป็น Gorilla เหรอมิน่าล่ะอืมอย่า
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อย่า
นี่เหยื่อรายแรกของเรา
โอ้โหโอ้โหพี่เอกเดี๋ยวก่อน
เนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันติด
เพื่อนมาแอบอะ
มันติดอะติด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 
เพื่อนไม่ยอมหากุญแจ
เพื่อนแอบเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยนาย
เฮ้ย
นายนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
นาย
ไปก่อนดีกว่าไปก่อน
นายหัวโล้นมาเลยนายโอ้ยโดนอีกแล้ว
ไปก่อนดีกว่า โดนอะไรอ่ะ
ใครวางกับดักเอาไว้
อ๋อเราสามารถวางกับดักได้นี่นาโอ้ยพี่เอกอยาพี่เอกอยา
เฮ้ยปัง อย่าไม่ได้มาสิมามา
อย่า ไม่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 
มามา
อย่าพี่เอกอย่าตามมาอย่าโหหน้าเอ๋อมากเลยอะ
มามา
ทำไมเป็น Gorilla นี่หน้าเอ๋อมาก
มาเอ้ยใครมาใครมาใครมาใครทุบเขาให้ทุบทุบทุบ
เฮ้ยเพื่อนหากุญแจแล้วเจอหนึ่งดอก
ทุบ อือวิ่งไปไหนจ้าวิ่งไปไหนจ้าทุบทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หากุญแจก่อนเฮ้ยสองดอกแล้วเจอแล้ว
ทุบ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 มามา
เดี๋ยวก็แค่สอง
มาทุบทุบโอ้ยชน
เดี๋ยวเพื่อนยืนดูอะไรกันเนี่ย หากุญแจสิจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาแล้วจ้าทุบทุบทุบ
เฮ้ยโห ไปก่อนดีกว่า
ทุบทุบทุบให้หมดทุบให้หมดเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ไม่น่ารอด ไป
เฮ้ยเฮ้ยนิดนึงนิดนึง
โอ้ยรอด
มามาเดี๋ยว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 
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ต้องตีก่อน
ไม่
เออ หนีไปได้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ๊ย
เฮ้ย
<laughs> เพื่อนเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
เฮ้ย
น้ำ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 จุกเก่งน้ำน้ำไปไหนืน้ำน้ำมาน้ำน้ำโอ้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเหลืออีกสี่ดอกเอ้ยเหลือหนึ่งดอก อ มพอเป็น Gorilla นะแหม โอ้โห Gorilla เพียบเลยอะอีกดอกหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนอืม Gorilla เต็ม map โอ้ my god
มา มามา
เต็ม map
เหยื่อเหยื่อของพี่เอกจุกจุกมาจุกหลบนี่เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
อย่า อย่า เต็ม map เลยอะ Gorilla
เออพี่เอกเผยแพร่ลัทธิไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ my god ลัทธิปีศาจ
มามาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เฮ้ยยังหาไม่เจอเลยอะ
โอ้ยในบ้านนี้เหยื่อโอชะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
วางวางกันไว้อย่างนี้โอ้โห
ไม่มีแล้วอะ Gorilla มาหมดแล้วอะโอ้โห หนีกันหนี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 
ทุบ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 อย่าอย่าคำคำ
เฮ้ยมันไปอยู่ในสวนด้วยหรือเปล่าอะ
คำคำคำไหนคำนี้คำหมอนคำหมอนแมนคำหมอนเกลือ
ยาวโห เดี๋ยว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 
ฮัลโหล เฮ้ย you you เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวหาในนี้ก่อน ใคร ไม่ใช่
Gorilla จงเจริญเย้
โอ้ ยโอ้โหอีกสิบสามวิอีกนิดเดียวช้าๆ
ไง โอ้เป็นไง
โอ้โห
ทีม Gorilla เอ๊
Gorilla อืมเต็มเลยอะไหนๆก็เป็น Gorilla แล้วทุบสิทุบสิรอลายทุบไปไหนกันหมดแล้วอะ
เหลือใครอีกเนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้วทุบทุบกันเองเนี่ยทุบกันเองเนี่ยนี่นะโอ้โหไม่รอดอะ
โอ้ชนะชนะชนะ
เอ้ย
ตอนนี้ลิงเป็นฝั่งชนะนะครับ
เฮ้ยหาทางออกไม่เจอจนได้ เหลือแค่ดอกเดียวแท้ๆเลยเฮ้ย
เราจะแอบอยู่แถวนี้
พี่ฝน พี่ฝนแอบในถังขยะ แอบก่อนแอบจนกว่ากุญแจมันจะสามารถหาได้ไง
เออ แอบก่อนแอบก่อน
เออแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยพี่ฝนเจอกอริลลาแล้วอะ
ใครอะใครไปวิ่งรออยู่เฮ้ยพี่เอกเจอกุญแจ
ในบ้านนี้หรอ พี่ฝนเจอแล้วนี่
ฮึบเจอกุญแจเหมือนกัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอในบ้านหลังนี้ ข้างบนมีเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวขึ้นไปหาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอก
สามวันแล้วหรอ
ขอแอบก่อน เรียบร้อยพี่เอกแอบแล้ว
เราต้องแบบรอบคอบนิดนึงเดี๋ยวเราไม่ผ่าน
มีคนลอกไว้ให้แล้ว พี่เอกคิดว่าบ้านที่มันแยกกันอยู่สี่ห้าหลังเนี่ยน่าจะมีแบบที่ละที่ละดอก
ใช่ที่ละดอกเฮ้ยบางทีมันก็มีแบบเอ้ยเฮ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 ้ย
เป็นไร ตัวขาด
เอาล่ะทุกคน
อย่าเข้ามา
นู่นเลยนู่นเลย เฮ้ย เราจะเอาตัวนั้น เราจะเอาตัวนั้นไปไหนล่ะไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยต้องติดโอ้ โหเซ็งเลย มันติดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเขียวนี่ดีกว่าอย่าหนีไปไหน
เรื่องอะไรก็ต้องไป
เดี๋ยวนี้ หนีไปไหน หนีไปไหน อย่าหนี
อ้อมอ้อมขออ้อมหน่อยขออ้อมหน่อย
อ้อมไปไหน อ้อมไปไหน
ขออ้อมหน่อยขออ้อมหน่อย <laughs> รอดตายเฉย ไปแล้วจ้า
หนีไปไหน
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ตึกตึกตึก
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า จุกหลบสามขั้นสามสเต็ปโอ้ยตายอ่ะ
นี่ดูดิ เป็นรูปภาพของ Gorila
เอาแย่แล้วน้ำเอามาทำไม <laughs> น้ำพามาทำไม
เดี๋ยวแอบดูข้างนอกก่อนดีกว่า อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยอะ Gorila อยู่ไหนอะ
มีมีเนี่ยวิ่งมาข้างหลังตามพี่เอกมาแล้วเนี่ย
นี่หรอพี่ฝนแอบอยู่ในบ้าน
อืม
โอ้โหได้ยินแล้วเจ๊ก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 มาแต่ไกล
โอ้โหแล้วทำไมต้องมาทางเรา
เฮ้ยใครขึ้นมาอ๋อเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราต้องวิ่งซ้ำซ้อนวิ่งย้อนกลับไปทางเดิม
ย้อนแยงเหรอเฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนลากอะไรมาเปล่าแอบดูก่อน <laughs> เพื่อนลาก Gorila มาเปล่า เฮ้ย โอ้ยล็อกเสียงหลงเลยอะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
หนีอะดิ มาแล้วน่ะโห
พี่เอกแอบอยู่
พี่หวานพี่หวานหนีเร็วๆเข้า Gorila มาแล้ว เฮ้ยทำไมไล่ดูแต่พี่ฝน
<laughs>
โอ้ไล่ดูแต่พี่ฝนน่ะดูดิทุกคนโอ้ตายเลยโอเค เดี๋ยวไปดูเพื่อนต่อพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วพี่เอกเจอกุญแจแล้วจ้า
เอ้าเจอกุญแจแล้วเหรอโหสุดยอด
ดอกที่หนึ่งเป็นของพี่เอกนี่
พี่ฝนเสียแล้วอะสีไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกขึ้นมาดูข้างบนก่อน
สีมองเท่ง
ข้างบนไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยจะวนทำไมเนี่ยเวียนหัว
ต้องวนดูไง มีอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำน้ำเจออะไรเปล่า
สองดอกก็เหรอ
น้ำยังไม่เจออะไรเลยอ่ะน้ำเหมือนวิ่งช้ามากเลยอ่ะ
สองดอกแล้วนะ
หนัก หนักออปชั่น
ใส่มาเยอะมาก
เออเฮ้ยมาแล้วน้ำโดนโดนตุบตับตุบตับตุบตับอือหือไม่รอด
มีไหมเนี่ย
ไม่รอดอ่ะน้ำไม่รอด โอเค
ไม่มี
เจอไหม
ไม่เจอพี่เอกไปข้างหลังดีกว่า ข้างหลังดูทรงแล้วก็จะไม่มี
มันน่าจะอยู่ในบ้านแล้วก็แบบในสวนไงพี่เอก
ในบ้านเขาเจอกันไปสามดอกแล้วอะ
จริงเหรอเฮ้ยเหลือดอกสุดท้าย
พี่เอกเจอในบ้านดอกหนึ่ง อ้าว ดอกสุดท้ายเหรอ
เร็ว
พี่เอกว่ามันอยู่ในเนี้ยอยู่ในสวนเนี้ยแหละเพราะว่าเมื่อกี้น้ำวิ่งไปตาย
ดอกสุดท้ายแล้วเร็ว วิ่งไป โห แต่ว่าพี่ฝนยังไม่เห็นเลยนะในสวนอ่ะเห็นเพื่อนวิ่งมาในสวนเหมือนกันไหน
นั่นไง เอาไม่ใช่นั่นกับดัก
ไม่ใช่นั่นมันกับดัก เจอไหม
เฮ้ย
เจอป่ะเฮ้ยไม่เห็นมีอ่ะ
ไม่ใช่
มันน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า หรือว่ามันแอบข้างหลังมีไหม
ในบ้านไปกันมาแล้วไงครั้งที่แล้วพี่เอกเจอตรงกองทรายเนี่ย
จริงเหรอ ไม่มีอ่ะพี่เอก เดี๋ยวพี่ฝนไปดูเพื่อนก่อน
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
นะเออนี่ไงโหเจอแล้วสุดยอดหนีแล้ว แล้วทุกคน Gorila อยู่ไหนเนี่ย
Gorila อยู่ไหนไม่รู้
เชียร์ Gorila ดีกว่านี่เชียร์ Gorila ดีกว่าพี่เอกออกไปแล้วอะ โหพี่เอกสุดยอด Gorila Gorila ไล่เลยไล่ตุบตับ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 ตุบ
รอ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  รอนี่รอรอรอ
โห
เว ว
เพื่อนออกมาไม่ทัน
ลิง ล
ไปแล้ว Gorila ไปิแล้ว
ง ล
Gorila สงสัยจะมองไม่เห็นอะแสงไฟมันส่องไปิแล้วไปแล้ว
ิง ล ง ลิงทางนี้ลิงทางนี้ทางนี้ทางนี้
เพื่อน เพื่อนเพื่อนอยู่นี่
ลิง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 
เพื่อน เพื่อนเอาทำไมเพื่อนไม่วิ่งอะเพื่อนติดวะเนี่ย
อ้าวติดอะไรอ่ะ
สงสัยเพื่อนติด เพื่อนติดแน่เลย
ลิงลิงลิง ลิงลิงลิง
เพื่อนติดเลยดิ
อ้าววิ่งไปไหน
เพื่อนวิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งไปไหน
เพื่อนวิ่ง
เราอยู่นี้
เพื่อนวิ่งหนีเฉย เอาเพื่อนโถ เพื่อนไปตีใคร
ลิง อ๋อจะปล่อยเราเหรอ
เออสงสัยให้เราไปไง เอา
ใครเป็น
น่าจะเป็นเพื่อนเราแหละ
ปั๊บไปละ
เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
แล้วก็น้องๆ Gorila ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
เฮ้ย เซ็ง ขอไปอีกสักทีดีกว่า